สวัสดีเช้าวันที่ 5 พฤศจิกายน 2565 สำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีโปรแกรมการแข่งขันของฟุตบอลของลีกต่างๆเพียงเล็กน้อย ซึ่งผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร เรามาติดตามกันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมัน บอรุสเซียมึนเช่นกลัดบักเปิดบ้านเอาชนะสตุ๊ตการ์ท3-1 ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี อูดิเนเซ่เสมอเลสเช่1-1 ผลฟุตบอลลาลีกาสเปน คิโรนาเอาชนะแอตเลติกบิลเบา2-1 ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส ทรัวเปิดบ้านเสมอกับโอแซ1-1 ผลฟุตบอลเอเรดิวิชี่ลีกฮอลแลนด์ คัมบูเปิดบ้านแพ้ NEC ไนเมเกน0-1 ผลฟุตบอลเดอะแชมป์เปียนชิพอังกฤษ เรดดิ้งแพ้เปรสตัน1-2 เรามาปิดท้ายกันด้วย ผลฟุตบอล FA คัพอังกฤษ คู่แรกเชฟฟิลด์เวนเดย์เอาชนะมอร์แคมป์2-0 และเฮเรฟอร์ดแพ้พอร์ตสมัต1-3 สำหรับผลการแข่งขันฟุตบอลของค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีเพียงเล็กน้อยครับ โปรแกรมหลักๆ จะอยู่ในช่วงค่ำของวันนี้ ซึ่งโปรแกรมการแข่งขันจะเป็นอย่างไร ทางเราจะนำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมกันต่อไป ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ